สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Fantasy Fishing Tower นะครับก็เดี๋ยวไปเกมแนวตกปลานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปตกปลากันนะครับเดี๋ยวจะไปตกปลาแบบไหนก็ไปดูในตัวเกมเลยดีกว่านะครับไป มีเบอร์นะครับ ก็เกมตัวนี้ผมไม่รู้นะว่ามีเรื่องแบบไหนนะครับ ก็ อ๋อนี่วิธีตกปลาจะสอนเราใช่ปะไม่นะครับเราไม่ต้องสอนครับเสียเวลา ก็ไปเลย เรามาหาเทพเหรอครับเราไม่ต้องสอนมารับ quest เลย อ๋อแม่นเราต้องรับ quest จากเขา นะครับเขาจะบอกวิธีตกปลาเราตอนนี้มีเบ็ด อ๋อมีเหยื่อ สิบห้านะ นี่คือ quest ที่เราต้องไปตกมานะครับคือเราจะไปหาปลาพวกนี้ก็ หาที่ตกก่อน อันนี้เป็น quest อ่ะอันนี้ยังไม่รับปล่อยนี้ก่อนขี้เกียจ อันนี้อะไร อ่าไอตัวนี้เหมือนจะแบบแข่งปลากันนะครับแบบไปตกปลามาเราก็มาแข่งกันว่าใครจะน้ำหนักเยอะกว่ากัน ก็นี่เรายังไม่แข่งก็เพิ่งยังไม่ตก ตอนนี้ก็จะเป็นร้าน ร้านเบ็ดเหรอ นี่น่าเป็นตัวคันเบ็ดนะนี่ทุ่นเหรอ นี่เบ็ดนะครับอันนี้เป็นเหยื่อโอ้โหมีหลากหลายมาก ก็ราคาแพงขึ้นอีก <laughs> ไม่รู้ว่าเหยื่อพวกนี้ไม่ใช่ตกปลาอะไรได้ด้วยนะครับอันนี้เป็น เสื้อวะ ชุดนะครับ ก็นั่นแหละปลาไว้ ทางตกปลาทางไหน อ๋อนี่ไง บ่อตกปลา พุ่มไม้เก็บไว้ด้วย เฮ้ย หีบมีเย้มีหีบใต้น้ำด้วย เราสามารถหาสมบัติได้ด้วยนะครับนอกจากตกปลา นี่ โอ้โหดำน้ำได้โคตรนานเลย เป็นอควาแมนได้ไงวะเนี่ย ไปได้เวลาตกปลาแล้ว โอ้ มีกี่ตัวตกให้หมด เอ้า หลุด ตัวแรกตัวแรกนะเนี่ย <laughs> ว่าตัวแรกหลุดเลย เริ่มไม่ดีซะเลยตัวแรกก็หลุด อ่ะเอาตัวสองก็ได้ อ๋อนี่ไงปลาที่เขาเอาไปแข่ง เอาเก็บไว้ก่อน ตัวไหนจะกินวะเนี่ยมาสองตัวพร้อมกัน ตัวเดิมอีกแล้ว เก็บไป อ่าคราวนี้ได้ตัวไหม ยี่สิบแปดโลอ่ะ โคตรเบาเลย เฮ้ยตัวเล็กไม่เอาตัวเล็กไม่เอาอย่าตามโอ้โห แน่หลุด โอ้มีมีบอกด้วยว่า เอ้าไม่ได้ตก <laughs> มีบอกด้วยว่ากี่เปอร์เซ็นต์หรอเวทใหญ่เวทอะไร เวทหลักเออ นี่ปลาใหม่อีกแล้ว ตัวใหญ่เลยไม่รู้ว่าชื่อปลาอะไรบ้างเลย เออช่องเก็บเหลืออีกสองช่อง เหลือสองช่องเอาตัวไหนดีตัวนี้ดิ อุ้ยปลาใหม่เหรอ เฮ้ยไม่เอาไม่เอายา ไอ้ปลาตัวนี้ดื้อจริง ไม่อยากจะได้ก็ได้ที่เก็บของเต็มละ กลับสิครับ เวทก็ไม่จบ กะว่าจะมาตกครั้งเดียวให้มันจบเลยอะไม่จบเลย เดี๋ยว ก็เอาไปบ้างไม่เข้าก่อน เรียบร้อยขาดอีกครึ่งหนึ่ง นี่เอามีแมวด้วยเหรอ อ่าเนี่ย อ่าปลาที่ต้องการอยากได้ใช่ปลาตัวใหญ่ไหม น่าจะตัวนี้นะ ขอไปว่าสอยเข้ามาเลย อย่าหลุดอย่าหลุด ไม่หลุดนะฮะติดแล้วติดเลย นี่เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วก็ไอ้ปลาตัวเล็กนะมันตัวนี้ใช่ปะตัวสีน้ำเงินไหม ที่เป็นปลา อะไรอะที่แข่งอะในงานแข่ง เออน่าเป็นตัวเล็กๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมากิน เรื่องเหยื่อนะ นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วสองตัว ไหนจะกินเอาเลือกเอา หนักเท่าไหร่เนี่ย อู้หกสิบ ปลาตัวเล็กหกสิบก็ถือว่าเยอะ ก็ มีอีกตัวไหม นี่มันมีตัวสีทองด้วย ตัวสีทองน่าสนใจ สีทองสีทองมาเนี่ย ไม่เอา นี่ไปมาแล้วมานี่มานี่มานี่ กินเบ็ดข้าซะ เอ้า ไม่ใช่หรอ คนละชนิดกันละ ก็กลับ เคลียร์ quest ครับ เรียบร้อย ไม่คุยด้วยหรอก ขี้เกียจคุยนะ อ้าว มี quest ใหม่นะ ปลาอะไรเนี่ย แรงเจอร์ช็อตไม่รู้นะ แต่ตัวใหญ่มากเลยอะ ตัวนี้ สี่ตัวทั้งหมด quest นี้ไม่รับอะ ถ้ารับมันน่าจะได้ตังค์ด้วยนะ รับรับไปเถอะ เผื่อเราตกได้บางตัว รับได้ห้า quest นี่ปลาเราก็มี นี่เท่าไหร่ โอ้โห อันนี้ร้อยสาม ไม่เอาไปแข่งหรอก อันนี้หกสิบ โอ้หกสิบปอนด์ ไม่เอา ไม่แข่ง เอามาขายดีกว่า เฮ้ย พวกนี้อยู่ใน quest เป็น อ๋อ นี่ไง กดฟิตอ่ะ อ้าว มี map ใหม่เปิด อ๋อ ถ้าเคลียร์ quest ได้มันก็จะมี map ใหม่เปิด ตอนนี้ก็เลยสาม map ไปดู map นี้กันเลย เราจะเป็นนักตกปลาที่สุดยอดที่สุด มีมีหีบไหม มีมี ลงน้ำทีไรนี่ปลาหายทุกทีเลยครับ ชาร์ป อ๋อ ได้ตังค์มาอีกสามสิบบาท สามสิบเหรียญ ปลาอะไรบ้าง โอ้โห ดูทรงจะมีตัวใหญ่เลยเนี่ย โอ้ย โอ้โห น่าจับยากกว่าเดิมแล้วเนี่ย แล้วก็มันมี ถ้าเรากดพลาดสองครั้ง มันมีขีดจำกัดอยู่อะ ถ้าพลาดก็คือจบ ว้าว ตัวใหญ่เลย สิบโลเอง ตัวใหญ่สักเปล่า โอ้ ร้อยโล ยังใหญ่ เอ้าเยี่ยมหมดเหรอ เย้เจ๊ ก็เดี๋ยวตอนนี้มันมี quest ในหมู่บ้านนะ ก็นี่มันมี ตามหาเชลได้เป็นเปลือกหอยก็จะได้ตังค์สองพัน พวกนี้มันสามารถเอามาอัปเกรดได้เลยสองพันที่สองพันห้าเก็บกุ้งเหรอ ไปสิครับ เก็บกุ้ง เปลือกหอยอุ้ยสามพัน มันเก็บมันรับทับกันได้ไหมอ่าได้อ่า แล้ว quest มันอยู่ในบ้างวะเนี่ย อ่า รูปภาษาอังกฤษน่าจะเป็นบอก quest ว่าไอ้ของมันอยู่ตรงไหน ก็เรามาตรงนี้ก่อนเลย ไม่รู้ว่าได้อะไรในป่าเฮ้ยนี่ไงเปลือกหอย เก็บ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 เฮ้ยมีกุ้งด้วยมีกุ้ง เก็บกุ้งเฮ้ยเดี๋ยวเอากุ้งก่อนเอ้ามีตัวเดียวกุ้ง เจ้าจะไปไหนเจ้าจะไปไหนมานี่มานี่มานี่ข้าเก็บซะดีๆ นี่ได้กุ้งแล้ว เอ้ากุ้งทำไมเจ้าหันหน้ามาข้างนี้เจ้าจะสู้เหรอมานี่ ไปข้าจับซะดีๆเรียบร้อยก็เลยสองตัว เปลือกหอยเราครบแล้ว ก็ได้ประมาณห้าพันนะถ้าเราไปขายเอ้ยถ้าเราไป จบ quest กับเขานะครับ ส่ง quest นั่นแหละ ก็จะได้ตังค์มาอัปเกรดคันเบ็ดเราสักที เฮ้ยเดี๋ยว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  สองตัว เฮ้ยตัวนี้เดี๋ยว ดูทำไมวะเนี่ย ต้องไล่ไปด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไล่ตอดไปเลยครับนี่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  เปลือกหอยเราไม่เก็บหรอกเรามีเยอะแล้ว อ่าครบแล้ว ถ้าเก็บเกิดเขาคงไม่ให้ตังค์เราเหมือนเดิม <laughs> เขาให้ตามที่เขาให้ได้ ไปรับตังค์ เก็บหอยมาให้แล้วเรียบร้อยเอ้ยกุ้งดีนี่เก็บกุ้งนี่นี่ถึงจะเป็นเปลือกหอย อ่าห้าพันแปดนะก็ เป็ด จัดไป สามพัน ทุนสองพันนะ ง่าเรียบร้อย ก็ที่เหลือก็เป็นซื้อเหยื่อ เอาละครับการหาปลาเดินมาเราก็คงต้องสิ้นสุดเพียงเท่านี้ก่อนนะเพราะตอนนี้ผมยังหาไม่เจอเลย ยังไม่มีวี่แววนะครับเจอแต่ระดับไอ้ทองเฉยๆนะครับระดับทองระดับโกนะครับก็ระดับดีเจนี่บอกเลยว่ายากสุดๆนะครับ ก็ตอนนี้อุปกรณ์เราก็อัปเกรดขึ้นไปเลยระดับหนึ่งแล้วครับก็ไอ้ที่ ใส่ปลาผมก็ซันบ็อก skill box อะไรเนี่ยก็แบบ อัปเกรดใหม่นะครับก็เป็นขั้นสองแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเอาไปเพื่ออะไรนะครับก็ ก็เป็นว่าคลิปนี้ผมขอลาไปเท่านี้ดีกว่านะครับแล้วเจอกันในในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ